างมาขอโชคขอลาภ เมืองลับแลตรงนี้นะครับ ทุกคน ตรงนี้ให้เลขแม่นเด้อทุกคนวันนี้ อาจารย์พิมลบัวบานท่าน ได้ทุกงวดนะครับ ได้จากปู่องค์ดำตรงนี้นะครับได้ทุกงวดเดี๋ยววันนี้ครับจะให้อาจารย์ขอโชคลาภ ให้ เอฟ ซี นะครับ จุด ธูปเสี่ยงทายขอเลขนะครับ ไปดูอาจารย์พิมลบัวบานทำพิธี ท่านก็จะมาจุดไหว้ตลอดนะครับคนเดี๋ยวเรามาคุยกับอาจารย์พิมลบัวบานนิดนึงครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์พิมลสวัสดีครับผมวันนี้ เราเดินทางมาที่สำนักสงฆ์สติภาวนาพิระตารามเนาะอาจารย์
ครับบ้านขามพัฒนาหมู่ที่สิบสองครับตำบลทับทันอำเภอสังขะ
อาจารย์เล่าความเป็นมาตรงนี้นิดหนึ่งนะครับสถานที่ตรงนี้คือเขาเรียกว่าเมืองลับแล
นี่
ที่เขาเรียกเมืองลับแลคือยังไงอาจารย์เล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
คือจริงๆมันก็จะมีอยู่สองสองบริบทนะก็คือตรงที่เรายืนอยู่เนี่ย คือผู้ที่สื่อสารได้เนี่ยก็บอกว่าตรงนี้คือเมืองเก่าชื่อว่าเขมวันตนคร ก็ไม่ทราบว่ากี่พันปีมาแล้วนะครับเมืองก็ล่มสลายตามลำดับ องค์ปู่องค์ย่าเนี่ยคือผู้ที่ดูแลเมืองครองเมืองตรงนั้นนะเมื่อเมื่อเมื่อเสร็จ จากเมืองสลายก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่ที่นี่นะครับอันนี้คือคือสถานที่ตรงนี้ ปู่ย่าจึงจึงได้ผุดขึ้น นะครับจึงอยากมาให้ลูกหลานได้กราบได้ไหว้ ส่วนเมืองลับแลหรือเมืองบางบทเนี่ยก็จะอยู่โซนป่าทางฝั่งโน้นที่มีความรู้สึกว่าเป็นเมืองบางบท นะครับคือคนเฒ่าคนเก่าโบราณโบราณที่สัมผัสได้ แล้วก็เห็นบางเรื่องที่มัน เราก็บอกไม่ถูกนะ อย่างเช่นเห็นคนเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยแต่ที่พวกเราไม่เห็นบางคนเขาเห็น มองเข้ามาจากข้างนอกมองมาข้างในเอ้ามีต้นหมากต้นมะพร้าวเห็นคน เห็นพ่อแม่หาบกระบุงตะกร้ามาทีนี้เขาก็เคยถามว่าตรงนี้มีบ้านไหมเขาบอกไม่มี มีก็พูดฝั่งโน้นต้องข้าม ห้วยไปเพราะเพราะว่าวัดเราเนี่ยตรงนี้มันจะมีน้ำล้อมรอบอะครับ อันนี้คือความเชื่อที่
เป็นวงกลมเลยรอบ
อันนี้เป็นเป็นเป็นวงกลมเหมือนเหมือนเกาะเลย
เป็นเกาะเลยอืม
ครับเป็นเกาะเพราะมีห้วยรอบๆห้วยทับทันนะครับรอบ
อืม แล้วฤดูที่เขาเรียกฤดูสามฤดูฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนน้ำท่วม
ฤดูฤดูฝนเนี่ยปลายปลายฤดูฝนน้ำมวลน้ำจะมาลงที่เนี่ย เมื่อปีที่แล้วไอ้ตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยท่วมประมาณนี้ครับ เนี่ยเนี่ยถ้าพื้นที่เนี่ยเมื่อกี้คือเรือวิ่งตรงนี้ได้
ท่วมประมาณ ครับขี่เรือข้างบนเลย
อ่าองค์เออในบนที่ดูน้ำข้างล่างจะขนาดไหน
อืม
อันนั้นคือหน้าน้ำ ส่วนหน้าหน้าแล้งก็คือประมาณนี้ครับก็คือ อากาศร้อนก็จริงแต่ว่าของเราเนี่ยมีต้นไม้ที่มันมันอยู่ริมห้วยนะมันผลัดใบแต่ว่าเขาจะไม่โกรน
เย็น
ใช้คำว่าไม่โกรนนี่ก็เพราะนั้นจะเป็นป่าชื้นจะมีใบออกตลอดเวลาก็จะเขียวชอุ่มทั้งปี หนาวก็ไม่หนาวมาก เพราะว่ามัน มันมีต้นไม้หรืออะไรที่มันดูแลอยู่ผมผมบอกไม่ถูกนะ
แต่เงียบสงบนะดูดูก็มันคล้ายๆกับ
อ๋อดูไอ้สงบนี่แน่ครับ
คำชะโนด
แน่นอน
สงบดีมากนะครับ
ครับ คือใครต้องการความสงบก็ก็ที่นี่ ก็พยายามตอนแรกที่สร้างวัดกันก็คือให้เป็นวัดทางเลือกเพราะส่วนใหญ่พวกเราก็เคยเจอวัดอย่างวัดบ้านเนี่ยก็สนุกสนานเต็มที่มีเรื่องเดิมมหรสพก็ไม่เป็นไรครับก็ก็เป็นประเพณีชาวพุทธไม่ใช่ประเพณีหรอกเป็นเรื่องสืบต่อยาวกันมานานแล้ว ทีนี้ตรงนี้เป็นวัดทางเลือกคือคนที่รักความสงบ นะครับมานั่งดูตัวเองอะนะ
อืม
มีแต่เสียงสวดมนต์ครับอย่างก็เสียงครูบาอาจารย์ จาก YouTube บ้างอะไรบ้างที่เปิดให้กันฟังแล้วก็ปฏิบัติ
ครับก็ด้านหลังก็จะเป็นลับแลและสามารถปฏิบัติธรรมได้หลายที่
ได้ได้ได้ครับได้ตรงนี้ส่วนใหญ่พวกเราก็จะให้ถ้ามาปฏิบัติท่านจริงโซนนี้ก็จะเป็นโซนของผู้ชาย
เราสามารถ
หรือพระที่ส่วนใหญ่จะอยู่โซนนี้ผู้หญิงก็จะอยู่โซนฝั่งนู้น
ครับ
ครับแล้วก็แบ่งโซนกัน
คนละโซนกัน
ครับ
แล้วที่ วัตถุ ที่สร้างคืออะไรบ้างอาจารย์ก็คือองค์นี้องค์แม่ย่า
อันนี้องค์ย่าครับชื่อเกศริจันทานาอานาคีเทวี นะครับซึ่งเป็นคู่บารมีขององค์ปู่ทางฝั่งนู้น
ครับที่ไปที่มาประวัติเป็นไงบ้างอาจารย์ที่สร้างเนี่ย
ก็ก็อย่างที่ผมบอกก็คือ จริงๆนะผู้ที่นิมิตเห็นคือท่านพระอาจารย์สมนึกอยู่ที่วัดป่ากุศมิง
ครับ
ครับจากนี้ไปประมาณร้อยกิโลอยู่ที่อำเภอเบญจลักษ์ คือท่านมาที่นี่ท่านสัมผัสได้เพราะว่าท่าน
โอ้ อืมอำเภอเบญจลักษ์
ท่านสัมผัสถึงองค์ปู่องค์ย่า
ครับผม
ว่าต้องการขึ้นมาเพื่อที่จะให้ลูกหลานได้กราบได้ไหว้ พวกเราก็เลยอ่าได้ได้ได้ทำตามศรัทธาของท่านแต่มันก็แปลกนะตอนสร้างก็ ไม่มีสิ่งใดเป็นอุปสรรค
อืม
นะครับไม่ว่าราคาการก่อสร้างช่างบ้างอุปกรณ์บ้างจะเยอะจะแพงแต่ว่าก็สำเร็จ
แต่ก็สวยงามมากเนาะอาจารย์
ครับ
แล้วก็เวลาน้ำท่วมน้ำก็จะท่วมมาท่วมท่านหมดเลย
จะ อ่าใช่ก็ท่วมมาท่วมท่วม
ท่วมหมดเลย
เขาเหมือนที่บอกฮะท่วมตรงนี้ก็คือเห็นแต่เสียนโผล่แล้วก็ตรงสะดุ้งแล้วก็หางเล็กน้อย
ห่างเล็กน้อย
ครับผมว่าถ้าคนที่อื่นมาเห็นก็เอออาจจะไม่รู้ละเจอกลางคืนนี่ตัวใครตัวมันเหมือนกัน
ครับ ครับไปดู
อันนี้อันนี้องค์ปู่ครับ
องค์ปู่นะครับคู่บารมี
องค์ปู่นี้จะสร้างก่อน จะสร้างก่อนองค์ย่า
องค์ปู่นี่ชื่อองค์อะไรอาจารย์เนี่ย
เขมวันตะนาคราชชื่อเหมือนเมืองครับครับ
เคมวันตะนาคราช
ครับ
เคม วันตะนาคราชนี่ก็เลขแม่นเหมือนกัน
ก็บางคนเขาก็มาสัมผัสได้นะบางคนที่เขาเป็นสายมู
อืมครับ
เวลาเขามาเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกมันบอกไม่ถูกบางคนน้ำตาไหลอะไร
จัดขนาดจัดครับ อ๋อก็คือดูครับตอนนี้ก็น้ำท่วมกันอาจารย์ตอนน้ำท่วม
ใช่ท่วมหมดฮะนี่ก็ก็คือน้ำท่วมตรงนี้เพราะฉะนั้นองค์ปู่ก็ดีดีแต่ว่าเกือบเกือบถึงที่นั่งองค์ปู่
องค์ปู่ก็ อืมครับ
นั่งที่เป็นร่างมนุษย์
องค์ปู่ จะเรียกปู่องค์ดำก็ไม่ใช่นะอาจารย์
ก็คือมีความเชื่อว่าพญานาคประจำถิ่นนี่ส่วนใหญ่จะเป็นสีสีนิล
ซีนินเนาะเรียกซีนิน
สีนิลหรือสีดำออกออกนิลนิลเทาดำอะไรอย่างนั้น
จะดำก็ไม่ดำ
ครับอันนี้จะมีหลากสีอยู่ ก็มีทั้งเกรดสีแต้มแดงเล็กน้อยแล้วก็มีสีทองที่จะเป็นรัศมีของขององค์ท่าน
อืม อันนี้สร้างมาพร้อมกันกับองค์
อันองค์องค์ปู่สร้างก่อนครับ
ย่ามกัน อืม
องค์ย่าสร้างทีหลัง องค์ปู่นี่ความยาวสามสิบสองเมตร
สามสองเม็ด
องค์ย่านี่สามสิบสี่ยาวกว่าองค์ปู่สองเมตร
สามสองสามสี่
ครับ
แล้วเห็นว่าอาจารย์นี่ อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลอาจารย์ก็ถูกบ่อยถูกเลขบ่อยอาจารย์จะได้เลขจากตรงไหนครับที่ว่าชอบ
อ่า อ๋อมัน บอกไม่ถูกบอกไม่ถูกมันมันจะบอกว่าปู่ย่าให้มันก็ไม่เชิงมันมันมีมันมันจะเป็นสัมผัสของของเองโดยอัตโนมัตินะครับ
แต่นั้น อืม
คือถ้าบอกก็แปลกบอกคนอื่นกลับไม่ถูกแล้วถ้าบอกผมก็เลยส่วนใหญ่ไม่บอกแม้แต่ถูกผมก็ไม่บอกแต่ก็จะบอกว่าเออโลกนี้โชค
อืม
ก็เพียงแต่บอกว่าเอองวดนี้โชคดีนะ
แต่ว่า
อ่ะประมาณนั้น
แต่ แต่ในบ้านอาจารย์จะรู้ว่าถูก <laughs> มีคนบอกถูกอาจารย์ถูกทุกงวดก็บอกว่าถามอาจารย์ถามอาจารย์
เออไม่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 ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นก็แต่ก็พอได้
ก็ถูก อืม แต่ส่วนมากจะเห็นแบบไหนอาจารย์ลองเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ
เออ คือส่วนใหญ่เลขเนี่ยคือปู่เนี่ยถ้าพูดพูดในอันนี้จริงปู่นี้จะไม่บอกนะ
ครับผม
องค์ที่บอกองค์รักษาทรัพย์จริงคือองค์ยา
ยาก
ครับจะผู้ที่ดูแลสมบัติคือองค์ยา เหมือนแม่บ้าน
อืม โอ้ใช่อ๋อ องค์ขาว
ถ้าขอขอกับยาถ้าขอลาภขอขอโชค ปู่นี่จะให้เรื่องเรื่องอื่น เรื่องคุ้มครองดูแลการปกป้องคุ้มภัยทั้งหลาย
ครับ
ความสำเร็จเรื่องอื่นแต่ถ้าเรื่องโภคทรัพย์ขอ ทรัพย์บาดาลจาก ต้องต้องต้องเป็นขอจากแม่ยา
แม่ย่า
ครับองค์ยาทั้งนั้น
แม่ย่านี่เวลาอาจารย์ขอคือเวลาซื้อเลขนะขอหรือว่าเห็นเลยเห็นเลขก่อน
ผมผมส่วนใหญ่ผมผมจะไม่นะผมผมก็ตั้งอธิษฐานคือไม่ขอคือยังไงก็ได้ซื้ออะไรก็ได้ดลใจก็คือให้ถูกอย่างนี้นะก็ก็อย่างนั้นแต่ว่าไม่มี ไม่เคยขอว่าเป็นเลขเป็นตัว
ครับ
แต่ผมโชคดีอยู่ตรงนี้ก็คือก็ไอ้ไอ้นี้คุยให้ฟังเนาะว่าอาจจะ อืมประจวบเหมาะพอดีหรือเปล่าไม่รู้ตอนที่สร้างถมดินครั้งแรกนะ ผมถูกอยู่ รู้สึกว่าจะร้อยคูณร้อยผมปักธูปสิบสิบหกดอก
โอ้แสดงเป็นเซนเนาะ
ก็ห้าหกหมื่น
เอาเหมือนเกือบแสนอ๋อ
พอได้สร้าง ตอนสร้างองค์ยะองค์ปู่ มีช่วงหนึ่งเงินขาดแคลนเงินเงินไม่พอช่างช่างบอกจะเบิกเอ้ยผมจะหาเงินที่ไหนเงินในกระเป๋าผมมีอยู่สามพัน ช่างเขาบอกว่าเขาจะเบิกหมื่นห้าผมก็เลยปักธูปสิบหกดอกตอนนั้นปู่ยังไม่เสร็จนะปู่
ครับ
เอานะ ยังไงก็งวดนี้ให้ปู่ช่วยก็จะได้ร่างปู่จะได้เสร็จผมถูกรางวัลที่สามแล้วผมได้แปดหมื่น
ครบพอดีมันช่างเลยเหมือน
<laughs> ก็เลยเลยเลยช่าง
ช่างต้องการอืม
สุดท้ายก็ได้สร้างองค์ปู่ต่อเนื่องอย่างเงี้ยนะครับก็ก็จะเป็นแบบเนี้ย
เป็นแบบนี้
คือเวลาถูกจะเป็นแบบนี้
จะจะให้รวยก็ไม่รวยแต่ว่าประมาณนี้
ไม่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 พอแต่มีเงินต่อยอด
ต่อยอด
มีครั้งหนึ่งผม หวยออกผมมานั่งอยู่นี่มีลอตเตอรี่อยู่ห้าใบผมก็วางไว้หลังย่าแล้วผมก็เดินเล่นเดินผมก็ไปนั่งตรวจปรากฏว่าผมถูกรางวัลที่ห้าบนหลังย่านั่นแหละอย่างเงี้ยหมายก็ว่าคือคือไม่ใช่เลขย่านะแต่ว่าเออมันมันประจวบเหมาะหรือเปล่าอันนี้คือรางวัลใหญ่ที่ถูกนะครับส่วนสามตัวสองตัวนั้นก็ว่าไป
โอ้ปลังยากอืม
ไอ้ใหญ่ๆนี่จะจำได้อยู่ประมาณนี้ ครับ
ครับอาจารย์เป็นคนที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่ประจำมากเลยเลย เป็นคนสร้างด้วยไหมอาจารย์ตอนนี้
คือ ก็ ครับเป็นคนดูแลทั้งหมด รู้จักว่าก็เริ่มดำเนินสร้างทั้งหมดวางแปลนออกแบบแปลนการก่อสร้างดูแลการก่อสร้าง ถ้าน่าจะทุกอย่าง
อืม
ครับ
ก็จะรู้ที่นี่หมดเลย
ก็ประมาณนั้น
ครับแต่ที่นี่เห็นอาจารย์แวบๆจุดธูปขอปู่ไว้เหมือนกันใช่ไหม
อ๋อผมผมจะจุดอย่างนี้ทุกวันทั้งมา
อ๋อ
ไหว้องค์หลวงพ่อนักปลกซึ่งเป็นพระประธานอยู่ที่นี่ไหว้ปู่ไหว้ย่าบอกกล่าวว่าเออมีแขกมีอะไรมาให้ดูแลช่วยดูแล คุ้มครองคุ้มภัยให้โชคดีมีชัยอย่างนี้จะบอกส่วนใหญ่จะบอกอย่างนี้ไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะจะบอกให้ให้ให้ทุกคนที่มาได้
ครับ ปลอดภัย
ปลอดภัยได้ได้โชคดีได้โชคได้ลาภกลับไปสมที่สมที่ปรารถนาอย่างเงี้ยนะ
ครับแม้แต่น้ำท่วมอาจารย์ก็ต้องมาจุด
มาครับก็มาดูแลคือ
ขี่เรือมานั่งเรือมา
ก็พยายามมาพยายามมาถ้าไม่จำเป็น ถ้าไม่นั่นจริงก็มาอย่างเมื่อเช้ามันก็มาแล้วรอบหนึ่ง
อืม
มาที่เช้า
พอดีทีมงานมาก็อาจารย์มาต่ออีก
ครับก็จะมา
อาจารย์มีอะไรจะบอกประชาสัมพันธ์ไหมเพื่อมีงานใครยังมาปฏิบัติธรรมในช่วงวัน มีงานเทศมาชาติไหมอาจารย์วันนี้
คือแต่ก่อนที่ตรงนี้เล่าให้ฟังว่าเป็นที่ปฏิบัติธรรมที่มีชื่อเสียงมากแต่เผอิญมันก็ไปเป็นบางช่วงจังหวะเนาะตอนนี้ก็ถืออยู่ในช่วงที่พระอาจารย์วิทยากรท่านไม่ได้อยู่การปฏิบัติธรรมก็เลยข้อปฏิบัติธรรมเลยน้อยไป แต่ว่าเราก็ยังมีการปฏิบัติธรรมแบบย่อยๆไม่ถึงกับเออกระเริกเฮฮาเปิดเครื่องให้มันดังคนเป็นหมื่นเป็นแสนเราไม่เน้นขนาดนั้น เพราะว่าตอนที่สร้างวัดเนี่ยผมก็เล่าผมก็บอกกับพี่น้องว่าเออถ้าคนมาปฏิบัติธรรมแค่คนสองคนหรือพระท่านมาและท่านสามารถที่จะนั่ง เกิด ดวงตาเห็นธรรมเพื่อเกิดเห็นธรรมอ่ะแล้วก็ทำให้พวกเราผู้ทำดูแลได้ทำบุญกับท่านผมถือว่าก็คุ้มละ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็จะมีตลอดอย่างเช่น ที่จะมีข้างหน้าเนี่ยก็เป็นงานปฏิบัติธรรมต้อนรับ บุญพระเวทเทศมหาชาติซึ่งเป็นฮีตสิบสองของสิบสี่เดือนสี่นะครับคือบุญพระเวท
ครับผม
ก็จะเริ่มยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด หนึ่ง สอง สามนะครับกุมภาพันธ์มีนาเนี่ย ท่านใดสนใจก็เข้ามาได้
ครับมาได้เนาะ
ครับมาได้ตลอดครับมาวันสองวันมาสัมผัสบรรยากาศ
มาพักอยู่คืนสองคืนก็ได้
มาสักนอนคืนหนึ่งแล้วก็กลับไปก็ไม่เป็นไร
ครับ
อยากให้มาดูสัมผัส วัดที่สงบเงียบ
ครับตอนนี้ก็เงียบนะครับมีแต่นกร้องนะครับ อ่ะขอบคุณอาจารย์มากครับผมครับผม
<coughs> มาครับผมครับครับ ครับ ธูป
เดี๋ยวดูธูปเสี่ยงทายอาจารย์
ธูปโชคนะครับที่จุดนี้เลขออกมาแล้วนะครับเป็น ดูให้ชัดอีกครั้งน่าจะเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดหรือหนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์เก้าอ่ะ
ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตส่องดูดู
ลองดู
ซีนะครับอาจารย์บอกว่าต้องขอกระย่าเนาะอาจารย์
ครับย่าเป็นผู้ดูแลขุมทรัพย์พญานาค
อืม เอาทุกคนดูแล้วนะครับ หนึ่ง เอฟ ซี หนึ่งศูนย์เก้านะครับทุกคนหนึ่งศูนย์เก้านะอาจารย์เนาะ
ครับ
ขยายดูนะหนึ่งหนึ่ง
ครับเป็นหนึ่งศูนย์เก้าครับ
หนึ่งศูนย์เก้าเนาะ
อ่ะก็เอาหนึ่งศูนย์แปดด้วยก็ได้ไม่เป็นไรใกล้เคียง
ทุกคน หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์แปด เหมือนกับในในอาจารย์มันจะชอบหนึ่งศูนย์แปดนะครับแต่ว่าที่เห็นจริงๆคือหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์แปดนี่แหละ
ครับครับครับ
เป็นแนวทางสามตัวจากปู่แม่ย่านะครับทุกคนนี่ นะครับท่านให้บอกอาจารย์บอกว่า ท่านจะให้จริงๆคือแม่ย่าเนาะ
ครับ
ครับแม่ย่านะครับทุกคน นะครับเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะครับเผื่อใครชอบ เลขนี้ก็ไปเสี่ยงทายจับลอตเตอรี่สักใบ
อ่าเผื่อว่า
อาจารย์ขนาด
ครับ
อาจารย์บอกว่าแค่วางลอตเตอรี่ไว้ในแม่ย่าก็ยังเคยถูกรางวัลที่ห้าเหมือนกัน
จะมีอยู่ครั้ง
ครั้งหนึ่ง แสดงว่าแม่ให้โชคบ่อย